ครับ อยู่กับผมกับช่อง BK Smile Official อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ มื้อนี้สิพาเบิ่งประเพณีของอีสานบ้านเฮา ว่าจุดบั้งไฟเลี้ยงปู่ตา เลี้ยงปู่บ้าน ตอนนี้ก็ทำพิธีทางศาสนา ทำพิธีทางประเพณีครับ แล้วก็เพิ่นสิจุดบั้งไฟกันเด้อ พี่ เอาไปเบิ่งหางบั้งไฟครับ เพิ่นสิจุดบั้งไฟแล้ว
บ้านสดเย็นมาจุด
หืม
บ้านสดเย็นมาจุด
ไปเอิ้นแม่เจ้า
เฮ็ดบ่เป็นลุง ไม่เฮ็ดแบบ
เอากะนำแต่ความเคารพแล้วก็แล้วเนาะ แม่นติ
ฮะ ก่อน
เอาละ ไอ้ต้อม ไฟแช็กจุดรถ ไฟแช็กจุดรถ
จุดรถ ครับ
มาเบิ่งช่างบั้งไฟครับ ระดับประเทศครับ เซียนจุดบั้งไฟ มาแล้ว ให้นับเด้อ ให้นับเด้อ เอาครับ อันนี้สิจุดบั้งไฟแล้วบาดนี้ บั้งแรกเป็นบั้งเลี้ยงบ้านครับ บั้งถวายก่อนครับ
นา บ้าน สวน ต่อไปก็จะเป็นให้ผู้ช่วยตั้มเรา จะมีทั้งนา ทั้งบ้าน ทั้งสวนนะครับ เป็นกระบอกพี่น้องเบิ่ง ชื่ออยู่เด้อ ปีแรกๆ นะ
ไปแล้วครับ พู้นล่ะ โอ้
นอกรายการครับ นอกรายการ ขอบคุณครับ นอกรายการ
มัน
แต่งหาง
ยับอันนี้ ยับอันนี้เข้าอีกวะ ผมว่าวะ ต้องอันนี้เข้าอีก มันออกไปทางนั้นหลายโพด
ฟังเสียงนะ
เออ
ขึ้นเหยียบลงไปน่ะ แต่ขึ้นเหยียบลง
มันขยับอยู่ติ
มันโยก
มันโยกนี่นะ
นี่นะ
ไอ้นี่มันขึ้นไม้เปลี่ยน
มันก็บ่ลง
ขึ้นไม้เปลี่ยน
บ่ได้อ้วนมึงอย่าว่า
โอ้โห มันบิดแฮงเติบเลยเมื่อกี้เนี่ย
มัดต้องมัดที่แล้วมันน่ะ มัน
สะบัด มันต้องมัดช่วงที่จะปล่อยมันขึ้น
มันมัดต่ำหมด
อันนี้ผมก็มัดอยู่เนี่ย ว่างั้นน่ะ
กดไม้นะ กดสองกด มันสะบัดบ่นะ
สะบัดแล้วมันอันนี้แหม มันอันนั้นมันโขกกับนั่นก่อนแหม เออ
ถ้าซั่นเขาก็เอาบ่วงที่ขึ้นสูง
เออ ต้องเอาบ่วงขึ้นอีก
บ่วงท่วมมันน่ะ แต่ว่าหัวมันสะบัด
เออ
มันบ่แน่นมั้ง
บ่วงยาวโพดนั่นน่ะ เอาขอดขึ้นอีก
โอ้ เห็นบ่เป็น เอิ้นบักเชิดมาดู
เออ สุนเชิดบ่อยู่ โอ้ย ปีที่แล้วสุนเชิดเด้อ
แง่อยู่เนี่ย
บักแจ๊กมันนิ่งผมไปเอิ้นอยู่
บอกไอ้นี่ไปเอิ้นอยู่ไหน นี่ไปเอิ้นเอา
เอิ้นบักเชิดว่า
ไอ้นี่มาไปเอิ้นเอารถ เออน่ะ เออ ละปู พอดีเลยนั่น
มันต้องเอาลงทั้งหมดเนี่ยมัน
ขึ้นมาสอดได้อยู่
บอกเราไปเบิ่งในช่องยูทูบผมแล้ว
บักเชิดบ่อยู่ซ่าแน่เด้อ ตั้งเชิดอะ มัด มัด มัด
มัดก่อนนี่
จำเป็น นี่ยันนี่เด้ เราเสียนน่ะ
ยายยันน่ะ มาแม่ บักเชิดบ่อยู่ บักเชิดไปค้าขานอยู่
มัดไหนมันน่ะ
มานี่ มานี่ มานี่
มัดแน่นๆ ใส่
เอาต่อมา ต่อมา
เอาต่อมา ยัดเข้าไปก็เอาผ้าอัด ผ้าอัดดีๆ ก็เอาต่อมาใส่ล่ะ นี่บ่ อ๋อ มันน่ะ อ๋อ อยู่แล้ว
เอา
ผ้ายัด เดี๋ยวมันนี่ก่อนตาย
เกี่ยวยัดกับมัน
บ่ได้เอา สุดนั่นละ พอ พอ วันนี้เอาพาไปเอา มีแล้วยัดเดียว
นี่อันเก่าเห็นไหม เห็นไหม
เออ นั่นน่ะ
เพื่อยัดตอนแรกต้องบ่
เออ นั่นน่ะ บัดนี้ก็เอาสายนี่มัด
ตัวตั้งฮะ
เดี๋ยวเฝ้า คนเกิดก่อนเด้อ
บอกเด้อ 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 บั้งนาเด้อเนี่ย
นะครับ บั้งไฟขึ้นแล้ว
บั้งนา บั้งนา
บั้งแรกของคุณ ชนะเฉลิมคุณ มันมีขึ้นดี
มาแล้วเจ้
เป็นบั้งไฮ่บั้งนา เฮาเลี้ยงกันไปแล้วนะครับ ถือว่าพี่น้องปองปาย นี่บั้งที่สอง บั้งของไผเนี่ย
บั้งนา บั้งนา
บั้งนา นับเลย บั้งทางคนนี้บ้านนะครับ บั้งนา บั้งนา โอ้ย อยู่ใกล้ลำโพงก็ได้
นับ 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 นับแน่
นะครับ
นับ
นะครับ บั้งนาเด้อปีนี้
นับ
ต้องงานงานมันงานอะไรเงี้ยขึ้นมา มันหนักเนาะ บ้านเฮาใส่ปุ๋ยดี
นับแน่ นับแน่
นะครับ มันหนักเนาะ ต้องงานอะไรเงี้ยนะ
เอาฟังกูเด้อ
นับ นับแน่
นะครับ เตรียมพร้อม หนึ่ง สอง สาม
เนี่ยนะ นี่นะ พอดีเลย ตอนเนี้ย
อันที่แรกอะ
อันแรกมันคล้องนะ หัวมันซัดได้นี่เนาะ แล้วก็ไปพุ่นเลย มันสะบัดออกไป
เอาไว้ เอาไว้อีก
บั้งไฮ่
เอาบ่ได้ทั้งเนี่ย เอาได้บ่
บั้งไฮ่ บั้งไฮ่
บั้งไฮ่ บั้งเนาะ นะครับ
บั้งไฮ่บั้งสวนอีกได้ป่ะเนี่ย
บั้งนา บั้งไฮ่ บั้งบ้าน
เดี๋ยวนั่นอยู่ไสครับ
เนี่ย
เนี่ยอุด
ใส่แก้วนะ แก้วอุดอยู่นี่นะ
มัดแน่นๆ เลย ให้มันมัด
ทีแรกขึ้นดีเลยทีแรกอะ
มัดโยกไป
หัวมันนี่ก่อนไหมเนี่ย หัวมัน
หัวมันสะบัด
หัวมันสะบัดเนี่ย หัวมันชนนี่ก่อนเนี่ย มันก็เลยออกพุ่นเลย
ทีแรกเนี่ย
ไอ้ต้อมแล้วย้อนอันนี้ลงมาต่ำหมดเลย
แล้วบ่
บั้งเบิดบ้าน บั้งเบิดบ้าน บั้งเบิดบ้าน
หลายโพด หลายโพด
ได้บ่
อันนั้นเนาะ นาเราอยู่ทางพุ่น เราเลยอวยไปทางพุ่นนะ
ซ่าเนี่ย
นับ นับ
พร้อม พร้อม พร้อม
หนึ่ง สอง สาม บั้งไฮ่ได้
โอ้ ไปดีนะบั้งเนี่ย โอ้ คักแท้วะ บั้งนี่ไปดีอ่ะ
โอ้ย บอกว่าไปหานำอ้ายเมื่อวานเนี่ย ม่วนกว่านี้
เออ แต่หางก็สุดยอดแล้ววะ เมื่อกี้น่ะบั้งเนี่ย
บั้งบ้านเด้อ
บ้าน บ้าน
ตอนนี้สิลงในจักวินาทีจะว่าล่ะ เริ่มจับได้ไปนะครับ เริ่มจับได้ไปพี่น้องนะครับ
บั้งบ้าน
ทางไหน
บั้งบ้านอยู่เย็น
ลงมา ลงมา
ยัง ยัง
บั้งไฟมาแต่ไส
ฮะ
เพิ่นเอามาแต่ไส
เอาหยัง
บั้งไฟ
เพิ่นซื้อสั่งบั้งไฟเด้อ
แม่นคักตัวเนี่ย
มันแม่นมันเป็น
เอาเบิ่งครับ เพิ่นจุด กดพี้แล้วครับ คนช็อตพี้
แป๊บเดียวนั่นน่ะ โอ้ พูดอะ มันได้เตรียมพร้อม
เอาเลย
เอาไป ไป
ไปเร็วเนี่ยพ่อ ท่วมบ่
เอาขึ้นต่อลงมาเลย
กลับไปอยู่บ้านไปหาซื้อบั้งไฟไปจูดเนาะ ฮะ หาซื้อบั้งไฟไปจูดแข่งเขาบ่เนาะ หัดเล่นบั้งไฟดีกว่า ว่าบ่ หมอมันได้เงินไว้อะ
นะครับ ภาคเพียร ต่อไปรุ่งอรุณเด้อ แล้วก็คุณธนกร คุณพิกุลนี่เพิ่นก็หารนำอยู่เด้อ เพิ่นมีชื่อเสียงเรียงนามนำเนี่ยนะครับ ธนกรกับคุณพิกุล ภาคเพียรนะครับ นี่คือบั้ง
เออ เออ บั้งบ้าน บั้งบ้านของแท้ บั้งบ้านเข้าบ้านล่ะ โอ้ย ไปอยู่ไหนตับ ลงแล้ว ลงแล้ว เบิดแล้ววะ นี่แหละพ่อ ตกใส่บ้านคนมาบัดเนี่ย ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว นอนลงเลยวะ ซัดริวๆ เลย เดี๋ยวจักบั้งแม่ง บ่ แสดงว่าหลายบั้งอยู่ นี่อัน เขาเฮ็ดมาเพื่อหรือ เออ เพิ่นเฮ็ดมาเพื่อมั้ง ต่อมัน เดี๋ยว เอา นับมา นับมา นับ โอ้ย โอ้ย ตาย กดเลย กดเลย บั้งว่าหั่นมันไปใส่บ้านเพิ่นแล้วบ่ บั้งว่าหั่น
บ่หยังดอก มันลงนั่นอยู่ดอก มันบ่ลงแฮงกะดอก มันนอนลงมันไปอยู่
เออ คักแต่ว่า มันคือกดบ่เข้าไอ้ต้อมมัน โอ้ 1 ปีมีเทื่อเดียวครับ มาเด้อ เบิ่งจุดบั้งไฟ
ถ้าพร้อมแล้วบอกเด้อ หนึ่ง โอ้ย บ่ต้องพอกันเลย
ใช่พอดี ใช่พอดีน่ะ
ใช่ จากคนใส่บั้งไฟ เอา โอ้ย แล้วครับ แขกเต็มที่อยู่แล้ว เอา ผู้ใดสิชาร์จแบต
เข้าบ้านเลย
ส่วนกลาง คุณพ่อ
คุณแม่
อันนี้เราส่วนกลางก็จะว่ารับเปรียบปู่ตา ไปอยู่ดีมีแฮง ผู้ใดปวดขาก็ได้ปวดขา ผู้ใดปวดแขนก็ได้เซาปวดแขน ผู้ใดปวดหัวก็ได้ให้ปวดหัวตื่มมันว่า ขณะนี้เข้าไปนะ ไอ้ชาติ เอาจัดการ
ไปบอกลุงหนู
อันนี้เนี่ย คุณพ่ออบต. เนี่ย สำหรับผมเนี่ย บ่กินก็ได้ บ่กินก็ได้ เรื่องเหล้าเนี่ย ถ้านั่งข้างก็วินแล้วนะครับ เอา พร้อมยัง
ยัง
แต่ลุงเน่งก็ตัวเดียว บ้างของเจ้าเด้อ บ้างเนี่ย นาเราอยู่ทางไหน เนี่ย นาเราอยู่ใกล้บ้าน ผมว่าไปนาเด้อนะครับ นาเสี่ยเน่งอยู่ใกล้บ้านนี่ เอ้า พร้อมยัง ยกมือนะครับ ให้สัญญาณเนี่ย ครับ เอา หนึ่ง สอง สาม จ๊วด
โอ้ ซัดออกไปพุ้นแล้วอ่ะเนี่ย
เป็นเลข 8 ถอดหัวตามเลข 6 นี้ เก้าก็เป็นได้ เพราะว่าสรุปแล้วมีฮอดเก้าก็ไปแล้วไปนะ นะครับ ของเสียเนี่ย ก็แล้วเด้อ ถวายปู่ตาปีหน้าพ่อผู้ใหญ่ ลงวันที่ 20 บ้าง มันก็พอพี่น้องเขาจะปีนี้บั้งไฟอ่ะ อยู่ใส่ส่วนกลางนั่นนะ บริจาคให้กันอยู่ใส่ส่วนกลางเด้อ เขาจะเลี้ยง คือการเลี้ยงบ้านให้อยู่ ต่อไปบ้านของผู้ใด ไปบ้านธีรชัย หรือคนนั้น นี่นะ คุณธีรชัย คุณอภัสรา เป็นตำรวจ นะครับ ผู้ใดอยากไปหากันอีกนะ นี่มันเสียหมดเด้อ ไม่กล้าเล่นกินเด้อ ธีรชัยนะครับ เอา ไปหาการลูกต่อไปเด้อ เสียหมด เอาไว้ท่านแล้วก็ต้องเสียหมดนะครับ ร่วมด้วยกับคุณพ่อสมบูรณ์ คุณแม่สุภาวดี เหล่านี้ อันนี้บ้านนี้พี่น้องเพิ่นเอานำกันนะครับ พี่น้องเพิ่นเอานำกันเด้อ เดี๋ยวประกาศชื่อเสียงเรียงนามไปแล้วล่ะ คันพร้อมแล้วบอก พร้อมยังครับ พร้อมยัง อ่ะ หนึ่ง
ยัง
เดี๋ยวเห็นเป็นน้องเยอะๆ เด้อ เพราะฉะนั้นพี่น้องเด้อ คันบ่มีน้ำก็น้ำทั้งพี่เด้อ ตัวส่วนกลางเนี่ย นะครับ ตัวส่วนกลางนะครับ ตัวส่วนกลางเนาะ พี่น้องเนาะ เอาขอจังเลย
เออ
สอง สาม 12 ล้านเด้อ มาบ้านหมู่ 4 บ้านเฮา ผู้ใดเป็นคนโชคดี โชคดีทุกคนก็บ่แม่นดอก
ย่างไปอยู่บ้าน
นะครับ เพราะฉะนั้นอธิษฐานเอาเด้อ
เดี๋ยวอีกบั้งหนึ่งเนี่ย
ได้เสีย ก็สิว่ารางวัลที่หนึ่งจังได๋ก็สิได้สู่ผู้สู่คนเท่านั้นนะครับ ปีนี้ก็สิมีโชคมีลาภทุกคนล่ะนะครับ ตามบุญตามกรรมที่เฮาเคยเฮ็ดมาล่ะครับพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันไปนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันไป เอา ต่อไปบั้งของไผ พ่อหล่อน โอ้ พ่อหล่อน ต่อไปบั้งพ่อหล่อนเด้อ บ่เบิ่งบั้งเจ้าของเด้อ พ่อหล่อนแม่น้องน่ะ บ่ทันเหมือนกับมีเก้าบั้ง แม่น้องนั่งอยู่นี่แล้ว แต่พ่อหล่อนสงสัยอยู่ข้างขวดเจ๊เหรอ นี่เด้ <laughs> กินเหล้าปูนะครับ เขาปวดขา คุณพ่อหล่อนนะครับ คุณแม่อนง ดวงทองเด้อ ปีนี้เราก็ถวายบั้งไฟปู่ตาเนาะ บ่ เริ่มขึ้น พ่อผู้ใหญ่กินน้ำสักหน่อยเด้อ พ่อผู้ใหญ่ นะครับ ลูกสิได้ ไอ้ชาติ เป็นอาเนาะ เบิ่งคุณพ่อคุณแม่สู่ผู้สู่คนกันนะครับ มันเจ้าของไงก็จะได้เก็บพอดี ครับเด้อ ว่าลงทุนไปจัดการทางบุญทางบั้งไฟเฮาก่อน เอาไปเพิ่นกินนำเนี่ย นะครับ อีกจักหน่อยจะมีภาพบันเทิงนะครับ หลังจากงานบุญเฮาก็ต้องมีม่วนกันจักหน่อยนะครับ หลังจากพิธีการแล้วก็นักร้องหมอลำหมู่ 4 เฮาบ่อึดดอก มื้อคืนก็ 6 ทุ่มถึงตี 2 นี่แหละ ได้ยินเสียงอยู่นะครับ เอา พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม พ่อหล่อนแม่น้องเด้อ เบิ่งบั้งเจ้าของ เอามาพี่น้อง เอามาพี่ โอ้ มีการหักศอกอีกนะ บั้งไฟบั้งนี้แทนที่สิไปพุ้น หักขึ้นหลังเลย เพื่อนน่ะ โอ้ นะครับ ยินดีกับทุกคนที่ดอกปีนี้ได้มาร่วมงานปู่ตาสุผู้สุคนได้ทั้งกลุ่มทั้ง
บ้า เจ้าตากคนล่าฝัน
เหลืออีกบ่พ่อผู้ใหญ่
เบิดแล้ว
เหลือแต่ห้ามเดียว โอเคครับ
เบิดแล้วครับ บาดเนี่ย
นะครับ คุณพ่อคุณแม่สุผู้สุคนเด้อ ที่ร่วมบริจาคบั้งไฟ ที่มาร่วมบุญร่วมทานงานปู่ตาบ้านเฮาปีนี้นะครับ งานบวงสรวงปู่ตา เอา ต่อไปเป็นภาพบันเทิงเลย พ่อผู้ใหญ่จัดให้บาดเนี่ย